สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเรานั้นมาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันนะครับ ทุกคนคือผมตื่นเต้นมากอย่างหนึ่งรู้ไหม คือ Clash of Clans นะเขาจัดกิจกรรมวัน วันอะไรนะ <laughs> วันฮาโลวีนครับทุกคนดูนะ ทุกคนรู้ไหมอันนี้คืออะไรรู้ไหมอันนี้ก็คือเป็น ห้องปรุงน้ำอมฤตหมักครับผมก็คือคนที่ปรุงยาคือเป็นช่างก่อสร้างของเรานะครับ เห็นหน้านี้ไหมครับนี่ เนี่ยเห็นไหม คนนี้เลยคนนี้เลยคุณช่างก่อสร้างนี่แหละครับ คนนี้เลยไม่มีใครคนไหนแล้วลูกพี่เราเนี่ยช่างก่อสร้างเราเนี่ย นี่ก็คือเป็น คลังเก็บน้ำอมฤตหมักนะครับ ผมนี่คือเก็บน้ำอมฤตหมักนะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ที่ผมรับกิจกรรมมาเออขอดูแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอไปที่ตรงนักรบก่อนนะนักรบก่อนนะ นี่ครับทุกคน อันนี้ผมเพิ่งได้กิจกรรมมาเพิ่งทำภารกิจเสร็จได้ตัวแรกเลย นี่ก็คือธนูคนเถื่อนครับ แล้วก็มีอีกไม่พอนะครับ คือ ในเกมเนี้ย ไม่พอนะมีอีกนะ คือในในเกม Clash of Clans อ่ะเขาเริ่มปรับปรุงใหม่ครับเห็นไหมสมมติอ่ะเอาเมกาก่อนเห็นไหมนี่เขาแบบเอาเป็นคลิปเลยเห็นไหมเขาเพิ่งจัดใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมโอ้โหเขาจัดใหม่เลย ผมขอพูดนะครับ ดีมากคือ อัปเดตใหม่ครับเขาคือการอัปเดตใหม่เลย เอามาเอาตัวแรกก่อนเลยผมได้มาคือ นี่คือธนูคนเถื่อนครับ นี่คือธนูคนเถื่อนจะหายตัวได้ครับผมซึ่งมันฮาโลวีนไงเรามันสามารถหายตัวได้ แรกๆพอมันออกมามันจะยิงแบบไวๆใช่ไหมครับ ยิงปุ๊บปุ๊บแต่พอมันหมดฤทธิ์ปั๊บจะยิงช้าเลย นี่คือรูปร่างของมันครับ <laughs> ผมรู้ว่าเอาอะไรผสมกันรู้ไหมเอาคนเถื่อนกับพลธนูผสมกันครับผม อ่าตัวต่อไปตัวที่สองตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เลยตัวนี้ไม่ได้ใช้เลยนะ ก็คือพ่อมดพ่อมดขี่หมูป่า นี่คือพ่อมดคนขี่หมูป่านะครับซึ่งพลังพลังของมันเนี่ยโอ้ ดีอยู่นะ รู้ไหมมันพูดว่าอะไรเฮ้ยทุกคนดูนะดูค้อนดิ นี่เอ้ยไอไฟงี้ผมชอบนะไฟสีม่วงแบบเนี้ยอู้ชอบชอบนี่ไง พ่อมดขี่หมูป่าพ่อมดขี่หมูป่า โหน่าเล่นมากตัวนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้ครับผม คนเถื่อนนี้ผมใช้ไปแล้วเนาะนี่ผม ผมเอา พ่อมดขี่หมูป่าสิบสี่ตัวกับเมกาอีกสี่ตัวแล้วก็มี เถื่อนพลธนูพลเถื่อนพลธนูยี่สิบเอ็ดตัวแล้วก็มีนักวางระเบิดอีกเจ็ดตัวนะครับมีอีกครับตัวนี้มีอีกนี่โกเลมแม่มด โกเลมแม่มดก็คือ จะเอาโกเลมกับแม่มดผสมกันนะครับเลยกลายเป็นร่างนี้ผมก็งงทำไมมันมีเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมี นี่คือลาวาบูน ลาวาบูนก็คือเอาสุนัขสุนัขเป็นสุนัขลาวา แล้วก็เอาบอลลูนบอลลูนระเบิดอะเอามาผสมกันอุ้ยนี่ผมชอบมะผมชอบจริงๆนะทุกคนมันฮาโลวีนนี่เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก แล้วก็มีตัวน้องเล็กคือลูกสุนัขลาวาลูนอู้โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง นี่ก็ด้วยนี่ก็คือเอา อันนี้ผมไม่รู้ผมบอกอย่างไงเอาพ่อมดกับคนขี่หมูป่าผสมกันอุ้ยโคตรตื่นเต้นนะครับทุกคน พอเรามาหน้าแรกปั๊บเขาจะให้เราเก็บหมอกน้ำอมฤตหมักนะครับผมให้เราเก็บไปเยอะ หรือว่าเราจะไปต่อสู้เก็บเลยก็ได้ แต่ผมต้องทำการทำโล่ป้องกันแน่นหนาก่อนนะครับผมงั้นผมขอสลับกันอะมาสลับตรงนี้อะสลับ สลับกันเลยนะอมฤตหมักของผมใครห้ามมายุ่งเด็ดขาดห้ามมายุ่งนะ <laughs> อันนี้คือกิจกรรมกิจกรรมใหม่กิจกรรมใหม่ ผมไม่ได้เข้าเล่นนานมากไง นี่ครับผมจะเป็นนักรบรวมผู้ผู้ผีปีศาจก็คือนักรบเรานั้นตายไปแล้ว แล้วก็ทำการเกิดใหม่ เกิดใหม่เป็นผีปีศาจครับ นี่เห็นไหมเขาเท่เลยนะครับ นี่เป็นมอนฮานาวีนะ แล้วก็มีมีอีเวนต์ด้วยเนาะอีเวนต์อยู่ไหนเอ่ยนะอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์นี่คืออีเวนต์ของในเวท Clash of Clans นะครับเห็นไหมมีเราเล่นหลายอย่างมาก แล้วก็มีโอ้ผมลืมบอกไป อันนี้เป็นเราสามารถอัปเดตสองอย่างนะครับผม ก็คือจะมีกอบลินหนึ่งตัวอัปเดตให้เราด้วย แต่ต้องใช้อัญมณีแปดสิบนะครับในการอัปเดตอีกหนึ่งตัว ผมอัปเดตโกเลมกับคนขี่หมูป่านะ คนขี่หมูป่าถ้าผมอัปเดตปั๊บผมจะได้ตัวฟุปเปอร์คนขี่หมูป่าไม่ใช่ตัวนี้ นี่ไงฟุปเปอร์เป็นคนขี่หมูป่า ตัวนี้ผมโคตรอยากได้เลยเพราะพลังมันแกร่งมาก อย่างโอ้ผมลืมบอกอันนี้ไง เราใกล้อัปเดตครบแล้วครับ มาผมการซื้อเลย เราได้นกฮูกมาแล้วครับ นกฮูกนี่ผมขอเอาไว้ให้สำหรับผู้แป๊บหนึ่งนะ นกฮูกมันเพิ่มอะไรอ่ะ นกฮูก อัศนี อัศนีเพิ่มสองหรือไม่ ความเสียหายบวกอ๋อนี่คือการอัพเนาะมันทำอะไรได้เรื่องก่อนเลย นี่ครับไปแล้วครับนี่ไปแล้วไปแล้ว มาขอดูนักรบของเราก่อนนะครับว่าพร้อมยังตอนนี้ ทุกคนพร้อมหมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค อันนี้พร้อมแล้ว อาคมของเราก็พร้อมแล้วเหมือนกันมา มางั้นเราไปต่อสู้กันเลยนะ บ้านนี้ <coughs> เฮ้ยบ้านนี้เราสามารถโจมตีได้สบายเลย แถมนั้นฟอนเอ็กก็พังแล้วด้วย มีนะอมฤตหมักไหมดูก่อนนะ น้ำอมฤตหมักจ๋านะ นี่ไงหุยน้ำอมฤตหมักตั้งสี่ร้อยสามเลยเหรอ ได้ได้ได้ ขั้นแรกคือให้โพธนู คนเดือดโพธนูโจมตีเจ้าคืออินฟรีก่อนครับ นี่ไหมโจมตีไวมากรอให้มันโจมตีเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยเมกาเพื่อป้องกัน เรียบร้อย ต่อไปก็ ปล่อยเครื่องจักรเลย อย่าลืมปล่อยพอธนูด้วย อุ๊ยมันโดนฝาละกลางแล้ว ไฟฟ้าทำลายทำลายพวกเครื่องจักรพวกนี้ดีกว่าเนาะไอ้พวกเครื่องจักรเกะกะพวกเนี้ย ดีแน่พังไฟฟ้า มีอะไรอีกนะอะไรอีกนะ แถวนี้มีเลเวลน้อยแฮะ จะกาตรงไหนดีก่อนนะ วางสามครั้งเอาไปเลยไปเรียบร้อย สามดาวแน่นอนปล่อยคนเถื่อนก่อนเลย คนเถื่อนธนูด้วย แล้วก็เร่งอาคมไว้ เมกาอีกหนึ่งตัวครับ โอเมก้าเรายังไม่ตายตรงนั้นป่าพอธนูหนึ่ง กับเมกาอีกหนึ่งมาปล่อยระเบิดไปพ่อมคนขี่หมูป่าลุยกันเลย โจมตีเลยโจมตีเลยมาปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยครับไม่รอช้าปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับวางระเบิดด้วย ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วครับพ่อมด เปิดฮิวเปิดฮิวฮิวฮิวแล้วแล้วฮิวฮิวฮิว ฮิว ฮิวเกือบไม่ทันครับฮิวเกือบไม่ทันตอนนี้ โอ้เมกาเราเหลือสองตัว ตอนนี้เหลือก็ทำลายกำแพงจุดนั้น เร็ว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 ทำไมตรงนั้นทำไมตรงนั้น เรียบร้อยเมกาบุกเข้าไปแล้วเมกาบุกเข้าไปแล้วโจมตีเมกาโจมตีโจมตีนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยโจมตีมันเลยเกะกะ หุยฝอยแล้วยาพิษยาพิษ เมกาอย่าอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่ายอมแพ้นะ ตีมันตีมัน มันใกล้หมดเวลาแล้วโจมตีอีก นั่นแหละอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียว เพื่อนอีกนิดเดียวเพื่อนเพื่อน นั่นแหละว้าว นี่นะอมฤตหมักแล้วครับโอ้โห มันมากนี่ขนาดจัดวันฮาโลวีนนี่มันฝุดๆเลย เราได้เหรียญรวมร่างมาแล้วครับอืม ทุกคนครับทุกคนต้องรีบเริ่มทุกคนต้องรีบเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่สิบหกวันแล้ว วันนี้วันนี้คือมันมีแค่สิบหกวันแล้วครับผมหมดเวลานี่ลาวาลูบูน ผมใกล้จะได้แล้วแต่เราต้องเก็บนะอมฤตหมักให้เยอะๆก่อนนะ มาแล้วเรามาเอาตัวตัวต่อไป อัปเดตตัวต่อไปครับ มา มันมันมันช่วงนี้โคตรมันเลย เหรอ <coughs> หุย ราชินีปีศาจ ต้องใช้เหรียญฟรีฟรีพันหกเลยเหรอ เรามีแค่สามร้อยเองอ่ะมันจะเก็บพอแล้ว เฮ้ยเท่นะเท่นะ ไอ้เหี้ยสวยสวย เรามีราชินีเงาแล้วไม่เป็นไรผมเอาเพิ่มก็ได้อันนี้อะไรอ่ะสปาขนหัวกะโหลก ตามจริงผมอยากซื้อพวกนี้เป็นสัญลักษณ์นะแต่ว่ามันแพงเกินไปผมขอลองเก็บอันนี้ก่อนรอให้ รอให้วัน วันของมันหมดอายุก่อนนะ <laughs> ฉันน่ะเบื่อคิดต้องมาฟอร์มนู่นฟอร์มนี่แล้ว ฉันจะทำ ฉันจะทำให้ที่นี่รุ่งเรืองเอง โจมตีม อันนี้คือ โจมตีฐานแบบผู้เล่นหลายคน เพื่อเก็บรวบรวมนะอมฤตหมัก แล้วก็รับรางวัลซึ่ง รวมถึงกองกำลัง และบูนแล้ว <coughs> เก็บเหรียญรวบรวมและนำไปแลกกับของรางวัล เพิ่มเติม อืมกฎกติกาเกม เราสามารถใช้ ใช้เหรียญใช้เหรียญเราได้ สามารถใช้เหรียญได้ แต่ว่าผมมีเหรียญไม่พอนะ อีน้ำนี่หมักห้าร้อยเลยเหรอ อู้อยากได้มาก มา เอาบ้านหลังนี้เลย ผมจะเล็งน้ำอมฤตหมักจะไม่เล็งแรงกันแล้ว มา เราผมขอทำลายเครื่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ <coughs> ก็ยังไม่พัง อุ้ยมันฟ่อมมันฟ่อมมันฟ่อม งั้นปล่อยก่อนเลย เร็ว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 ทำลายมันทำลายมันทำลายมันเย็ดเรียบร้อยทำลายแล้วไป่ะ มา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 ปล่อยปล่อยบอลลูนปล่อยบอลลูน นี่ปล่อยตรงนี้เลย แล้วก็เราปล่อย คนเถื่อนธนูก่อนครับ เพื่อทำลายตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นก็ ไปไหนต่อไปไหนต่อดีแถวนี้กว่า เพราะเราเล็งน้ำลิ้นหมักไว้อยู่ คนเถื่อนแล้วก็คนธนู โอ้โหเครื่องนั้นแรงมาก เย็ดเรียบร้อย ไหนมีจุดหนึ่งเป็นหน้าอมฤตหมักที่มันเกิดขึ้นเองอ่ะ อยู่ไหนเอ่ย ปล่อยคนหมูป่าเลยครับ คนพอมดขี่หมูป่าลุยเลยลุยเลย ต่อไปก็ปล่อยระเบิดครับผม ไปหมดทั่วเลย โอ้โห ต่างกันมาก ทั้งคนเถื่อนทั้ง ทั้งคนธนูต่างกันมากเลยทุกคน โอเคนะอัมริมือไปด้วยเผื่อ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 ไปเอาอัปเดต โอ้โห ตายหมดเลย ไม่เป็นไรเพราะเราได้น้ำอมฤตหมักมาแล้วครับ เรียบร้อย ของรางวัล โอเคหุ้ยเราใกล้จะได้ ลาวาบูนแล้ว อ่า โอเคนะ ผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมมาต่อแน่นอนครั้งหน้า เพราะว่าครั้งหน้าเราผมได้บอลลูนปูนครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าไว้ต่อเนาะ โอเคฮะทุกคนชอบกันหรือเปล่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าหากใครอยากให้ผมต่อก็อย่าลืมกดไลค์เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อให้แน่นอน งั้นผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ